ตนุเศษคืออะไรคะ
ตนุเศษในทางโหราศาสตร์เนี่ยเราใช้ไว้พิจารณาในเรื่องของอุปนิสัยหรือนิสัยจิตใจ
ค่ะ
อ่าหรือเราเปรียบว่ามันเป็นสิ่งที่สะสมมาก็ได้ ก็คือสิ่งที่สะสมแรงปรารถนาภายในที่เกิดการทับถมมาอย่างยาวนาน มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันออกไป อืม
อืม
ก็เรียกว่าจิตใจของเจ้าชะตาก็ได้นะ
ค่ะ แต่ว่าตนุเศษเนี่ยก็จะแยกตามดวงดาวต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ในทางของหลักวิชาเนี่ยก็จะมีการจัดอุปนิสัยต่างๆเนี่ยไว้ตามอารมณ์ดาวต่างๆที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อย่างนี้วิธีการหาตนุเศษจะต้องหายังไงคะ
จริงๆการหาตนุเศษถ้าสมัยก่อนเนาะครูบาอาจารย์เขาก็จะต้องเรียนภาคคำนวณนะแล้วก็พอขึ้นหาดาวสมผุดของดาวแต่ละดวงได้เขาก็จะมาหาดาวอุปนิสัยหรือแรงปรารถนาภายในต่อแต่ว่าถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยก็จะง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้เข้าไปในโปรแกรมหรือในเว็บไซต์ที่มีการผูกดวงชะตา
ค่ะ อืม
เราก็ใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะจังหวัดเกิดพอมันขึ้นมาเนี่ยเราก็พิจารณาตรงในแผ่นจักรราศีจะมีเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นบวกๆนะอันนั้นเรียกว่าตนุเศษหรือดาวจิตใจอุปนิสัยหรือแรงปรารถนาภายในอืม
อืม อ๋อ ก็เป็นหมายเลขบวกอยู่บนตัวเลขก็คือเป็นตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่
ก็จะแยกไปตามความหมายต่างๆตามดวงดาวตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่จริงๆถ้าเข้าไปพิจารณาให้แยบคายมันจะมีดาวที่ร่วมกันอีกนะดาวร่วมดาวทรงถึงกันก็ทำให้อุปนิสัยแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปอีกเปรียบดังเป็นน้ำน้ำเปล่าอย่างเงี้ยแล้วใส่สีเข้าไปเนี่ยอุปนิสัยต่างๆมันก็จะมีการเจือปนที่ไม่เหมือนกันอืม
อืมค่ะ
อืม
โอเคค่ะ วันนี้ก็ได้สาระความรู้ที่มากมายขอขอบคุณครูศิลาค่ะ
จ้า